สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดี FC รถแห่เซิ้งอีสานครับผม อยู่กับผมผู้ใหญ่นนท์ฮะ ผู้ใหญ่นนท์เป็นใครผู้ใหญ่นนท์ก็เจ้าของรถแห่เซิ้งอีสานนี่แหละฮะนี่พามาชม ดากโอ้โหแม่เริ่มลงสีไปเริ่มดูดีนะฮะ เจ๋วเลยทีเดียว ด้านท้ายครับผม อยู่ในกระบวนการโป๊สีนะครับนี่คือ รถแห่เซิ้งอีสานหน่วย2แม่คันนี้ก็จะมีทีเด็ดก็คือ ตู้หมุนด้วยนะครับนี่คือตู้หมุนนะฮะดู นะครับเนี่ยตู้หมุน ก็ประมาณนี้นะฮะ ตู้ด้านในนะครับ ตัวนี้ก็รอใน ส่วนของ ท้ายบัส ไม่ใช่สิเขาเรียกเลย <laughs> ไฟ ไฟท้ายนะไฟท้ายบัส จะมีไฟเลี้ยว2ชุด มีชุดนี้นะครับแล้วก็ ชุดล่างนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็ด้านบน ก็จะใส่ไฟเลี้ยวด้วยนะครับเดี๋ยวเจาะใส่เอาตามหลัง ในช่วงของกระบวนการทำสีนะครับที่อู่ช่างเสียงนะครับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับอู่นี้ ก็บริการทำสีนะครับรถดำนะฮะ เยอะแยะมากมายนะครับก็มาทำกันที่นี่ แล้วก็เซิ้งอีสานก็มาลัดคิวนะ <laughs> บอกช่างลัดคิวให้หน่อย นะช่างเสียงก็จัดให้นะครับช่างเสียงใจดีนะครับคุยง่ายราคามิตรภาพบริการเป็นกันเองนะครับกับอู่ช่างเสียงที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะฮะลวดลายเพ้นลายนี่ได้หมดฮะ ก็รถ เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำหน่อยนะครับคันนี้ แต่ผมว่าไม่ต่ำเท่าไหร่ก็ถือว่าพอดีนะครับด้านหลังยังไม่ได้ ยกถุงลมนะครับถ้ายกถุงลมดีด ขึ้นตูดก็จะสูงขึ้นนะครับ ถ้าโป๊สีเสร็จ นะครับอันนี้คือรอยการโป๊เนาะตรงไหนที่ไม่เสมอ เราก็จะโป๊แล้วก็ พอโป๊เสร็จนะครับก็จะพ่นสีนะครับเป็นเนื้อเดียวกัน นี่ก็จะเป็นระบบเปิดข้างนะครับ ฝาบนฝาล่างนะครับ ความยาวของเวทีอยู่ที่4เมตร90นะครับหรือว่าเกือบ5เมตรเลย เนี่ยครับการโป๊สีเดี๋ยวก็จะมาขัดอีกทีหนึ่ง ยังไม่เนียนนะครับต้องขัดเรียบอีกที นี่ระบบไฮดรอลิก ตรงนี้จะมีรูด้านใต้นะครับ ตรงนี้จะใส่ตู้เบส2ใบนะครับ รอตู้เบสนะฮะสั่งกับพี่เอกสาวไปแล้วนะครับ พี่เอกก็งานเยอะงานยุ่งนะครับ แล้วก็รอนะครับต้องอดใจรอ นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะมีเสียงกลางนะครับ4ใบนะครับ เสียงกลางตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ใส่ตู้ไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ดอก มีเสียงกลางออกอยู่ด้านข้างเลย นี่ครับ กลาง4ใบนะครับ คล้ายๆตู้แขวนนะฮะ กลางนี้ใบละ2ดอกนะครับ ก็จะเป็น8ดอก แล้วก็จะมีแหลมอยู่ตรงกลาง นะครับ แหลมคู่ แหลมก็8ดอกเหมือนกันนะครับ รับรองว่าคันนี้เสียงกลางนี่ แจ๋วนะชัดแจ๋วเลย นะ นี่ครับ ออกแบบด้วยช่างติ๊กครับผมเสียงกลาง <laughs> ช่างติ๊กอีสานแฟร์นะฮะทำตู้ให้นะครับ ด้านหน้าชุดกลางก็จะเป็น ผมจะใส่แค่18ดอกนะครับ กลาง12 นิ้ว เพราะว่าใส่เยอะไม่ได้ยกหัวไม่ได้ครับ จะใส่ไว้ด้านหน้าเลย อยู่บนหัวเลยนะครับ เพื่อที่จะวาง กลางด้านข้างได้นะครับ ถ้าใส่ระหว่างตู้กลางด้านข้างนี้ จะชนกันนะครับ ก็ใส่คนละส่วนนะครับ เนี่ยหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่ วิกเตอร์แท้เลยนะครับ หัว10ล้อ นี่ครับ ตัวนี้แข่งขันนะครับ แข่งขันรถแห่ถือว่าพัฒนาไปแบบเร็วมากนะครับ ก็จะมีตัว S นะครับ ให้ช่างออกแบบเป็นตัว S ให้นะครับ เป็น S ก็เซิ้งอีสานนะครับ ง่ายๆเลย เสร็จไปซีกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ คันนี้ก็จะออกแบบเป็นทรงบัสนะฮะ ก็ไม่ได้ทำเยอะนะฮะทำพอประมาณ ก็จะมีเนี่ยครับด้านข้าง ตะแกรง นี่ครับตะแกรงดูฝั่งนี้ก็จะเปิดได้นะครับ ไปเอาไว้ service นี่ครับ ช่องนี้จะเปิดได้ไว้ service เดี๋ยวพามาดู นี่ครับ ด้านในก็ รอตู้ครับผม อันนี้ตู้กลางนะครับ ที่ทำแขวนไว้ แบบไม่ต้องถอดเลย เพราะว่ารถแห่นี่จะ ต้องทำแบบฐานให้แข็งแรงนะครับไม่งั้น ตกหลุมนะครับอาจจะมี ยุบกันบ้างนะครับ หลังคาโครงดำนะครับพ่นไปแล้วนะครับ โอเคนะครับนี่ด้านในช่วงหน้านะครับประตูไว้ service นะฮะ เวลาดอกขาดนะครับก็จะเข้าง่ายนะครับไม่ต้องปีนขึ้นไปด้านบนนะครับเข้าจากตรงนี้เลย นะฮะเราต้องออกแบบนะครับรถแห่อย่าลืมนะฮะอย่าลืม ประตู service อันนี้สำคัญนะครับเวลาดอกขาดนี่สำคัญมากนะครับแล้วก็คันนี้ก็คงจะใช้ ตู้ที่ว่าเปิดใส่ดอกจากด้านหน้านะครับ ว่าด้านหลังจะติดระบบไฮดรอลิกเยอะนะครับในประตูเป็นประตูธรรมดาครับผม ไม่ได้เลื่อนออกข้างนะครับ ว่าจะกินพื้นที่นะครับบันไดขึ้นจากตรงนี้ นะครับ แล้วก็ไปตรงนู้นนะครับ ขึ้นหน้าเวที แล้วก็ขึ้น เนี่ยครับ ชั้นอันนี้ใส่ตู้ไปแล้วครับผม4ใบ ใส่ตู้เพื่อทดลองรองรับน้ำหนักนะครับ สบายๆนะครับ รู้สึกว่าตู้จะ เหลืออีก2ใบยังไม่ได้ใส่ <laughs> ก็ใส่พอทดลองน้ำหนักนะครับ กระบอกไฮดรอลิกนะฮะ เสร็จแล้วนะครับจากอู่สามสอนะครับ นี่ครับในส่วนของประตูเป็นประตูธรรมดานะครับไม่ใช่ประตูเลื่อน รูใหญ่แท้ รูใหญ่ขนาดนี้ น้ำเข้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะน่าจะต้องใส่ลูกยางช่วยนะครับ อันนี้ช่างกำลังโป๊ต่อครับพี่น้อง นี่ครับงานสี ต้องละเอียดนะครับก่อนที่จะพ่นสีนะฮะฉะนั้น เราต้องวางรากฐานนะครับพื้นฐานถ้าเกิดว่า พื้นไม่เรียบนะครับ สีก็ไม่สวยนะครับจะขรุขระนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับทีมงาน มืออาชีพนะฮะกับ ร้านอู่ช่างเสียงนะครับอู่ช่างเสียงอยู่ ทางพาดอำเภอชุมพลบุรีนะครับตะเลิดทางพาดมาหน่อยนึงนะ ระบบยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดู ไกลๆหน่อย นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ผมชอบตูดนะ นะ ตูดโอเคเลย ส่งยังเบสใช่ไหม <laughs> อันนี้ออกแบบโดยช่าง สามสอนะครับ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยสีดำๆเนี่ย มีหน้าช่างน่าจะมาพ่นเล่นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อยในส่วนของดาก เข้าท่าดี รู้สึกจะเสียศูนย์นิดหนึ่งนะนี่เบี้ยวเลยเนี่ย มองดีๆนะฮะเหล็กตรงกลางนี่จะ เบี้ยวทางซ้ายหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวลงลายนะครับรอดูว่า น้องเบนซ์นี่จะ ออกแบบนะครับเซิ้งอีสานเป็นลายแบบไหนนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับนี่คือ เซิ้งอีสานหน่วย2นะครับ การโป๊สีนะอีกไม่นานก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการทำสีลงสีลงเงา นะฮะลวดลาย จะเป็นลายสไปเดอร์แมนนะครับหรือว่าจะเป็นลายทรานส์ฟอร์เมอร์หรืออะไรนะฮะรอดูรอชมกันต่อไปนะฮะว่าจะเป็นลายไหน โอเคนะครับขอบคุณพี่น้องที่ เข้ามาชมนะครับยังไงก็ฝากเซิ้งอีสานหน่วย2ด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ คันนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จ <laughs> ช่วงไหน ผมยังตอบไม่ได้นะครับแล้วก็ยังไม่กล้าเปิดรับงานนะครับกลัวรับงานไปแล้วนะฮะรถเสร็จไม่ทันก็ อาจจะไปงานให้พี่น้องไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเสียคำพูดนะครับเอาเป็นว่ารถเสร็จเมื่อไหร่นะฮะ เดี๋ยวรอดูนะครับผมจะแจ้งไปทาง Facebook นะครับหรือทางเพจนะฮะว่า รถแห่หน่วย2พร้อมรับงานช่วงไหนก็ พี่น้องก็ค่อยติดต่อกันมากันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะติดตามเซิ้งอีสาน นะฮะทั้ง2หน่วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ